สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับโซลันนะ โซลันแซดเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือรหัสใหม่ เราจะมาทำ quest เป็น ผู้ใช้เวทกันนะ ไม่ต้องทำหรอกที่จริง แค่ไปนี่ แล้วเขียนว่าอยากลองเป็น skill เป็นผู้ใช้เวท แล้วปุ๊บ ใช่แล้ว นี่แล้วก็เปลี่ยนสำเร็จ แล้วก็ต้องเวล20 20หรือ25ไม่รู้อะแล้วก็เปลี่ยนเป็นเวทได้เลย ใช่แล้วแค่นี้แหละ อันนี้ แล้วก็เป็นผู้ใช้เวทเต็มตัว แล้วผมทำคลิปนี้เป็นคลิปบาทหลวงนะรหัสนี้เป็นบาทหลวง มาตรงนี้ มาตรงนี้ อยากได้งานครับ บาทหลวงฝึกหัด ใช่ มันให้หาของไงเดี๋ยว quest ให้มารับ ที่ริตาในป่าแม่มดนะครับ quest อันนี้พื้นฐานการเป็นเวท นี่แหละครับ น้ำหวานดอกไม้ตรงไหนวะ อ๋อ เดี๋ยว หิน obsidian drop จากตัวนี้นะครับ drop จาก N N T เนี่ย ต่อไปก็ผงเรืองแสงนะ กับน้ำหวานดอกไม้ น้ำหวานดอกไม้ drop จากคีกิมูก็ได้นะครับ เนี่ยไอตัวเนี้ย หรือเปล่าวะ น่าจะได้แหละตัวเนี้ย ผงเรืองแสงมัน drop จากตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวเนี้ย ไม่รู้มันได้ง่ายหรือยาก เดี๋ยวผม เอารหัส อีกรหัสผม หนึ่งเขาตีนะ ตีรหัสนี้ผมจะตีไม่ไหว ผมน่าจะได้ครบแล้วล่ะ ไหนมาดูกันดีกว่า ผมได้ครบละ ผมบอกสถานที่แล้วใช่ปะโอเคนะ แป๊บหนึ่ง แล้วก็มาส่ง quest กับไอ้คนเดิมนะ ดูสิ อะไรวะ อ้าว เหี้ยอะไรวะเนี่ย ได้มานารีอัพเลเวลนะครับ แล้วก็ไปรับ quest ที่ต่อไปเลย นะหมู่บ้านดี ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะหมู่บ้านดีนี่แหละ